โอ้ ป่าสักล้วนๆครับนี่ป่าสัก โอ้ยเต็มเลย นี่สวนป่าแท้ๆครับ มันจะมี เห็นต้น ยางนา อุ้ย ป่าสักป่าสัก มีต้นยางนาแกมนิดหน่อยครับ อันนี้ก็เห็นเป็นยางนาปลูกไว้ประมาณ3 ปีครับนี่ มันก็ ยังว่านะครับปลูกกันอยู่ในสวนยางเนาะ มันก็ไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่ โดนแล้งบ้าง โดนฝนบ้างนะครับ ก็พอได้ นี่ ปลูกทิ้งไปเลยครับ คือปลูกทิ้งไปเลย โอ้ ต้นไม้เรา อันนี้ต้นมะค่า มะค่าโมงนะครับเนี่ย อันนี้มันสลับกัน สลับกันไปครับ แล้วก็พวกสักนี่มันหล่นครับ มันหล่นจาก ต้นแม่มันต้นแม่มันอยู่นู่นครับ ทางนู้น นี่ตามยถากรรมครับนี่ ปลูกทิ้งปลูกอะไรนอนกินบ้างอะไรครับช่างมัน โอ้ ดูต้นสักต้นนี้ครับ นู่น สูงไปนู่นครับเนี่ย มันก็ไปเรื่อยเข้ามานะครับ กับต้นนี้ก็สูงเหมือนกันนี่ครับต้นน่าจะ ตะเคียนทองแล้วแบบนี้ครับผมไม่แน่ใจนะครับนี่ ดูใบเหมือนกัน น่าจะตะเคียนทองนะ อู้ มดแดงเนาะ อู้มดแดงกัด ไปไป นี่ มดแดง อู้ นี่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับนี่ มันก็ไม่ค่อยโดนฝนได้ไง อู้นี่ครับบัก เขียบครับนี่บักเขียบ หรือน้อยหนานั่นเองครับ คนอาจจะไม่ค่อยได้ยิน นี่ครับนี่ ไอ้มีลูกแล้วครับนี่มีลูกแล้ว อ๋อ เขียบเรา ปลูกแซมกันไปเลยครับนี่ โอ้ ยางนาที่มันอยู่ใกล้ๆน้ำนะครับนี่ ดู ต้นใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้ว มันได้กินน้ำอุดมสมบูรณ์มันก็ใหญ่เร็วครับ โอ้เดี๋ยว เดินลงไปทางนี้ดู ในน้ำในบ่อนี่ก็มี ปลาอยู่นะครับเอาปลามาปล่อยอยู่ครับนี่ แต่ไม่รู้ปลาอะไรครับหายหรือยังไม่รู้ครับนี่ ไป ดูดิเฮ้ยต้นนี้ สักต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน อันนี้พวกนี้ซื้อมาจาก นครนายกนะครับนี่ ต้น สักพวกนี้ครับ อันนี้ ถ้า มันแตกใบอ่อนแบบนี้ครับถือว่า มันแบบได้น้ำได้ฝนนะครับนี่ โอ้ยดูต้นนี้ ใหญ่กว่าเขาเลยนี่ ตรงนี้จะน่าจะต่อไปนี่ ต่อไปตรงนี้จะเป็น ทำกระท่อมนะครับนี่ กระท่อมริมน้ำนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เสียงมอไซค์นะครับ มันก็ใหญ่อยู่ด้วยเนาะ โอ้มีต้นเล็กมีต้นใหญ่ครับนะ โอ้นู่นมะพร้าวก็มี ดูครับ มันก็มี นี่ครับวิถีชาวบ้านครับ ปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ครับมัน สวนยางมันก็มี ยางมีอะไรกรีดได้ตลอดเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ยาง นาพวก ต้นไม้ป่าพวกนี้ครับแล้วก็ ปลูกไว้ ระยะยาวครับ ซึ่งว่าอนาคตเนี่ย เราอยากจะ ขาย มันก็เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งครับ แต่ว่าจุดประสงค์เราก็คือ ปลูกไว้เป็นสวนป่าครับ สร้าง ออกซิเจนให้กับโลกครับ เพราะว่าต่อไปอนาคต เราก็ หากินอย่างอื่นได้ นะครับเนาะไม่ต้องมาตัดต้นไม้ ไม่บางทีเห็นต้นไม้สวยๆเนี่ย เราก็อยากเก็บไว้ อาจจะตัดบ้าง ต้นที่มันมีอายุ พอตัดแล้วมันแบบ มันเยอะเกินไปเงี้ยครับ พอต้นมันใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นเนี่ย ต้นไม้มันก็ต้องจะเบียดกัน แล้วก็ต้องตัดออกสางออกให้มัน อย่างสมมติว่า ต้นนี้ มันใกล้กับต้นนี้ อันนี้น่าจะเป็น ตะเคียนทองนะครับเนาะ นี่มันใกล้กันเนี่ยครับเนี่ย แล้วก็ตัดออก ได้เหมือนกัน โอ้ต้นนี้ หนอนกินใบหมดแล้วนี่ กินไม่กินอะไรไปกินยอดเนาะโอ้ ก็หายหมดแล้วเนาะ ไม่เป็นไร วิธีธรรมชาติ นะ ไป แถวนี้มันจะเล็กหน่อยครับ ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับเนี่ย ต้นยาง พอมันมีใบเยอะๆมันก็คุม แดดข้างบนครับไม่ให้ส่องลงมา ทีนี้ต้นไม้ข้างล่างมันก็ได้รับแดดน้อยเนี่ยมันก็ เจริญเติบโตไม่ค่อยดีครับ นี่ครับโอ้ต้นนี้ต้นก็ใหญ่เหมือนกันนะ ที่สวนนี่ ส่วนมากจะเป็นต้น ยางนา ต้นสัก มะค่าโมง ก็มะฮอกกานีครับ ก็ไอ ตะเคียนทอง ก็ผสมผสมกันไปนะครับ โอ้วันนี้บรรยากาศมันดีนะครับเนาะ เนี่ยตรงนี้พอที่แบบ ทำกระท่อมริมน้ำไปตรงนี้นะครับ นอน ยุงกัดเนาะ ยุงเยอะจริงๆครับเนี่ย นี่ก็ เป็นป่ากล้วยครับเนี่ย นี่มีต้นยางนาต้นนึง โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ ก็จะใหญ่เร็วอยู่ตัวนี้ โดนแดดอะไรด้วย ได้น้ำด้วย ดู ต้นยาง รอบสระครับเนี่ย อีกสัก10 ปีประมาณ10 ปีนี่ก็ ใหญ่เท่าต้นยางพวกนี้แล้วครับ แล้วก็ เห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็ ปลูกไว้ โอเคครับ จบ แค่นี้ครับ เดี๋ยว ยังไงจะพาดูอีก ในรอบปีเรื่อยๆนะครับ ปีนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ